ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam นะคะ วันนี้ก็ มีหมูสับหมักไว้แล้ว มีจะทำแกงจืดตำลึงนั่นแหละนะโอเคมาถึงแล้วก็ อันนี้ก็ทำเองทำมั่วๆนะทำกินเองทำบ้านๆก็จะใส่น้ำน้ำเปล่าต้มก่อน โอเค นะโอเค มีน้องพี่นั้นมาให้กำลังใจนะคะ อย่าฉีดนะ ตีเลยนะ ค่ะพอน้ำเดือดนะ เราก็จะใส่หมูสับนี่ปั้นเป็นก้อนๆ ซึ่งคุณแม่จะไม่ทานเยอะ แม่ทานห้าก้อน ซึ่งตอนเช้าเราทำเราทานเราทานไปสิบห้าก้อนเบาๆนะคะ ใส่ลงไป โอเค นะคะ รอเดือด รอสุกนะ หมูเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะตำลึงค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ใส่อร่อยชัวร์ไม่มั่วนิ่ม รับรองกินได้ แน่นอน ไม่อร่อยก็ต้องอร่อยละค่ะ ใส่ไป โอเค เปิดไฟต่อ เพราะว่าแม่บอกเมื่อกี้แม่บอกว่าถ้าต้มตำลึงนานไป มันจะทำให้ อะไรนะ ทำให้ขม แล้วก็ ใส่ผักชีโรยต้นหอมผักชี เมื่อกี้ใส่ต้นหอมไปแล้ว ลืมใส่ผักชีนะคะ ใส่ไปเบาๆนะ หน้าตาสวยงามพอ ต่อมา ใส่ซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาว เห็นแม่ใส่อยู่เมื่อเช้า แม่ไม่ชอบกินเค็มมากแล้วปลาแรมปลาแรม นี่เลยเราก็คน ว้ายร้อนเวอร์ โอเค อุ้ยอุ้ยร้อนนะ ร้อนนะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เมื่อมีสาหร่าย เราก็ใส่ไปแล้ว นะคะ เราก็กดกดกดลงไปนิดนึง เสร็จปิดเตาแก๊ส นะคะ และอีนี่มันก็ยังวุ่นวายกับเราไม่เลิก ปิดวาล์วแก๊ส อืม เสร็จ แล้วก็ใส่พริกไทยเบาๆ นี่กับพริกไทยแป๊บนึง เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ พออยู่พอกิน ปกติต้องใส่เต้าหู้หลอด แต่ว่า โอ๊ย อีบ้า เอ้านั่นแหละเรียกร้องความสนใจปกติแล้วใส่เต้าหู้หล่อแต่ว่าทำแค่นี้ก็พอ โอเคไปให้แม่ชิมให้แม่วิจารณ์ อ่ะคุณแม่คะวิจารณ์ค่ะ
อาหายสวัสดีค่ะคุณแม่โดนลูกบังคับค่ะ
อ่ะ
โดนลูกบังคับให้ตั้ง
น่าเกลียด อ่ะเร็วๆอ่ะไหนชิมไหนชิม
ให้ ให้ตั้ง โดนลูกบังคับให้แบบว่าจัดฉากค่ะเดี๋ยวจะแอบบอกทีหลังนะคะ เอาเอาเป็นว่าอร่อยก็อร่อยค่ะ
เอาบอกความจริงอร่อยก็อร่อยไม่อร่อยก็ไม่อร่อย
เอาเอาเอาเป็นว่าบอกอร่อยก็อร่อยค่ะ
อ่าแด่ลูกเขยในอนาคตของเธอ <laughs> ล้อเล่น
มีเหรอะคะ
ไม่มี อ่าแซบไหมแซบบอกแซบไม่แซบไม่ก็ไม่แซบ
แกงจืดมันจะแซ่บได้ไงล่ะคะ
ก็แซบคือแซบสมัยนี้ไม่ได้แปลว่าแบบไอ้นี่แล้ว
อ๋อเด็กสมัยนี้ใช้คำศัพท์ผิดแม่รับไม่ได้จ้ะ
เดี๋ยวสมัยนี้แซบก็เออ ปลอม
อุ้ยนี่เขาอ้วนจัง
นะบอกนี้อ้วนอ่ะอุ้ยเดี๋ยวไปออกสื่อไม่ได้ อ่ะกินต่อ
เนอะ
อ่ะเป็นยังไงคะคุณแม่
แกงจืดค่ะก็คือแกงจืดนะคะ
ไม่ได้แม่ดอกไม่ใช่รายการแม่ดอกสโหนบานเช้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์กิน <laughs> มีอะไรก็กินกินกินเอออะไรก็กิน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 ได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้ง
กินกินเข้าไป
ใส่ใส่ใส่เข้าไปอ่ากินแล้วนะคะ ซดน้ำซุปหน่อยซดน้ำซุปหน่อย
ไม่ เอาบังคับให้ซดจ้ะ
อ่าซดหน่อย แล้วบอกลูกสิ
อืมอร่อยชัวร์ค่ะ
ก็แน่นอนเพราะใส่ผงอร่อยชัวร์หมูหมูสับหมูสับเนี่ยลองชิมหมูสับ
หมูสับนะคะหมูสับหมูสับ
หมักเองกับมือ ไว้นางต้องกินแน่เลยเพราะว่ามันเค็มอะ
อือหือ อร่อยอ่ะ
<laughs> อย่าหลอกสิอร่อยเอาจริง
อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ
ๆเอาจริงๆ เอ้ยเอาดิโอเคอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เอาดีๆอร่อยก็อร่อยไม่อร่อยก็ไม่อร่อยเค็มไปก็บอก
ไม่หมูสับในแกงจืดเนี่ยค่ะมันจริงๆมันเหมือนหมูหมูทอดนะคะรสชาติคือหมูทอดแต่เขาเขาก็เอามาทำแกงจืดโอเคค่ะ
อ๋อ ผ่านไหมจานนี้
ผ่านค่ะ
โอเค ผ่านนะคะคุณผู้ชม ดิฉันเหนื่อยเหลือเกินค่ะต่อมานะคะจะมาทำกับข้าวให้อีนี่กิน นะคะ เป็นอาหารเย็นนะคะ อย่างละครึ่งช้อนพอเพราะว่านี่จะลดความอ้วนเขามีหลายคนทักว่าเป็นชิวาว่ายักษ์ เอ๊ะ น่าเกลียดอ่ะพี่นัทไปกินกับป่าแบบนั้นได้ไงไม่มีมารยาท อืมเอาตรงที่มันกินเมื่อกี้นี่อาหารหมาหรืออาหารปลาเนี่ยเม็ดเล็กเหลือเกิน โอเคกินแค่นี้พอนะ อาพี่นัท ให้เขาวันนี้ให้เขาน้อยเพราะว่า
สับอร่อยมากเลยค่ะ
เห็นไหมแม่บอกแล้วหมูสับอร่อยหนูหมักกับมือ อันนี้ให้เขาน้อยนิดนึงเพราะว่าเขากินทุเรียนแล้วทั้งวันนะคะ มาพี่นัทมา พื้นทบทวนคำสั่งพื้นฐานนะคะนั่ง มอบ เฮ้ยเก่งอ่ะลุกหน่อยอ่ะขอมือ มือ มือ เออโอเค กินได้ ค่ะก็จบคลิปที่น้องพี่นัทแค่นี้เนาะทั้งแม่ก็บอกผ่านพี่นัทก็กินฉลุยพี่นัทเนี่ยอาจจะไม่นับแต่แม่บอกผ่าน <laughs> ดีใจโอเคแค่นี้ละค่ะบ๊ายบาย